สวัสดีจ้า ได้ยินกันไหมเอ่ย เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นนะครับ วันนี้พามาที่ เอ่อเขาหินเหล็กไฟครับ ที่อยู่ในเขตของหัวหินเนาะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่ห้าครับ ซึ่ง ก็เอ่อ มองไปเนาะข้างล่างเป็นตัวเมืองหัวหิน แล้วก็ไกลๆนู้นไปเลยนึงก็จะเป็นตัว ทะเลครับผม ในเขตของหัวหินเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นภูเขาสูงครับ ซึ่งสามารถ เอารถขึ้นมาได้เนาะ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศข้างหลังมีธงชาติไทยปักไว้ด้วยนะครับ ก็ที่นี่สูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เมตรครับ แล้วก็พื้นที่ข้างบนก็ สามร้อย กว่าๆไร่จำตัวเลขได้ไม่แม่นเนาะ ก็คือถ้าหากว่าใคร อยากชมวิวสวยๆนะครับ ตรงเนี้ยเห็นว่าเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลย ซึ่งมีจุดชมวิว ห้าถึงหก จุด ก็ดูว่าอยากจะดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกอะไรยังไงพวกนี้นะครับผม ก็สามารถเลือกกันได้ว่าที่จุดไหน แล้วก็ข้างบนนี้ลิงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ใครที่มาก็ระมัดระวังด้วยเนาะ เสียดายเมื่อวานไม่รู้ ถ้ารู้ว่ามีก็มาตั้งแต่เย็นๆแล้วมาดูพระอาทิตย์ตกดิน โอเค เดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ รอบหน้าพาไปไหนค่อยว่ากันมาดีจ้า